สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังห้องที่ 3 ซึ่งต่อเนื่องมาจากห้องที่แล้วที่ท้าวชนกจักรวรรดิดำริที่จะหาคู่ให้กับนางสีดา จึงป่าวประกาศให้เหล่าหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ มายกธนูเสี่ยงทาย ถ้าหากใครสามารถยกขึ้นได้ ก็จะยกนางสีดาให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ณบัดนี้ ท้าวชนกจักรวรรดิก็ได้ให้โหราจารย์หาวันที่เป็นศุภฤกษ์ในการประกอบพิธีเสี่ยงทายหาคู่ให้กับนางสีดา จึงมีพระราชบัญหาร แก่โหราจารย์ซ้ายขวา กูจะอภิเษกพระธิดาให้กษัตริย์มายกสินชัย วันใดจะเป็นศุภผล ซึ่งจะทำมงคลพิธีใหญ่ จงพินิจพิเคราะห์ดูไป อย่าให้อันตรายราคี เมื่อเหล่าโหราจารย์คำนวณฤกษ์ยามตามตำราแล้ว ก็ได้วันที่เป็นฤกษ์ดีสำหรับการตั้งพิธียกศร วันพฤหัสเดือน 4ขึ้น 4 ค่ำ อมฤตโชคฤกษ์ใหญ่ ควรจะตั้งพิธียกสินชัย ภูวนัยจะได้เคยรัก สุริวงศ์พงพันเทเวศ เรืองเดชเลิศล้ำพญาจักร ไตรโลกจะได้พึ่งพัก เป็นหลักโลกาธาตรี ซึ่งก็จะทำให้ได้ราชบุตรเขยที่เป็นเชื้อกษัตริย์ มีฤทธิเดชเป็นที่พึ่งพิงให้แก่ทั้งสามโลก เมื่อท้าวชนกจักรวรรดิได้ฟังก็ยินดี แล้วก็สั่งให้มีการตั้งมณฑปสูงใหญ่ แล้วให้อัญเชิญธนูของพระอิศวรมาไว้ที่หน้าพระลานชัย และให้นิมนต์เหล่าฤาษีนักพรตมาร่วมประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกษัตริย์น้อยใหญ่ได้ทราบข่าวว่าท้าวชนกจักรวรรดิที่ออกไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่า แล้วก็ได้พระธิดามาจากโพกที่อยู่ในดอกบัว มีรูปโฉมงดงามดังนางฟ้าบนสวงสวรรค์ ตอนนี้ได้ลาจากการบำเพ็ญพรตกลับมาครองเมืองดังเดิม ต้องการจะหาคู่ให้พระธิดา โดยจะเสี่ยงทายว่า ถ้าใครมีกำลังสามารถยกมหาธนูโมลีได้ ก็จะยกพระธิดาให้ แม้นใครทรงกำลังฤทธี ยกมหาโมลีสินชัย ขึ้นได้ก็จะให้เยาวมาน บัดนี้ตั้งการพิธีใหญ่ ต่างองค์ใคร่ได้อรไทย ก็ยกไปทุกกรุงกษัตรา ต่างคนก็ต่างอยากจะได้ ก็ยกขบวนกันไปเพื่อเข้าร่วมพิธีกันทุกเมือง เมืองต่างๆทั่วทุกสารทิศเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงมิถิลา ยกขบวนเดินทางกันมาทุกรูปแบบ เมืองนี้ก็นั่งช้างมา บางเมืองก็เดินทางมาทางเรือ มาด้วยราชรถเทียมม้า เมื่อทัพแต่ละเมืองเดินทางมาถึง ก็ตั้งพลับพลารายรอบเมืองมิถิลาอยู่เต็มไปหมด มาถึงให้หยุดจตุรงค์ ตั้งลงโดยซ้ายฝ่ายขวา แต่ล้วนกองทัพพลับพลา ดาษดารอบราชธานี เหล่าเจ้าชายจากเมืองต่างๆ หยุดทัพตั้งพลับพลาของแต่ละองค์อยู่โดยรอบ ทางด้านนี้ก็เป็นเจ้าชายจากอีกเมืองหนึ่ง ทางด้านนี้ก็มี ภายในวังก็มีอีกมากมาย ฤาษีก็ได้รับนิมนต์เข้ามาเตรียมทำพิธี ทางด้านพระฤาษีวสิษฐ์และพระฤาษีสวามิตร อาจารย์ของพระรามก็ได้ทราบข่าวนี้เช่นกัน ก็จึงบอกพระลักษณ์กับพระรามว่าบัดนี้ท้าวชนกจักรวรรดิได้เชิญกษัตริย์น้อยใหญ่มาชุมนุมกันเพื่อเสี่ยงทายยกมหาธนูที่กรุงมิถิลา ศรนี้ของพระจอมไกรลาศ ครั้งพิฆาตตรีบุรัมยักษา ทรงอานุภาพมหิมา ชื่อมหาธนูโมลี ถ้าว่าผู้ใดยกได้ ท้าวจะให้องค์นางโฉมศรี บรรดากษัตริย์ทั้งธาตรี บัดนี้มาอยู่พร้อมกัน สำหรับความเป็นมาของมหาธนูโมลีอันนี้ ผมได้เล่าไว้ใน EP ที่ 4 เรื่องมหาธนูโมลีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้รับชมรับฟัง สามารถย้อนกลับไปชมได้ โดยผมได้ทำลิงก์เอาไว้ที่ท้ายคลิปนี้ให้แล้วนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็เห็นว่าเจ้าชายทั้งสองเนี่ยก็เป็นเชื้อสายกษัตริย์ และมีฤทธิเดชาสูงส่ง สมควรที่จะเข้าไปร่วมพิธีครั้งนี้ จึงจะให้พระรามและพระลักษณ์เดินทางไปร่วมพิธียังกรุงมิถิลา สองเจ้าเป็นวงเทเวศ ทรงเดชดั่งองค์พระสุริฉัน เขาจะให้แข่งฤทธิ์เอารางวัล หลานขวัญมาไปกับตา พระรามและพระลักษณ์ก็จึงเดินทางไปยังเมืองมิถิลากับอาจารย์ทั้งสอง ก็จบเนื้อหาของห้องที่ 3 แล้วนะครับ ในคลิปหน้าเมื่อพระอาจารย์และศิษย์ทั้งสอง เดินทางไปยังเมืองมิถิลาแล้ว ก็จะได้พบกับอะไรบ้าง โปรดติดตามต่อใน EP หน้านะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป สำหรับในห้องที่ 3 นี้ก็จะยังเป็นเรื่องราวของเมืองมิถิลาอยู่ ซึ่งเตรียมจัดงานใหญ่ ผู้คนต่างเมืองต่างก็หลั่งไหลเข้ามาเป็นอันมาก เรามาดูภาพที่เป็นส่วนประกอบกันนะครับ ว่ายังมีภาพอะไรที่ยังไม่ได้เห็นในคลิปนี้อีกบ้าง ไพร่พลของแต่ละเมืองที่เดินทางมา ก็มีเวลาพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าหุงหาอาหารกัน อาบน้ำเสร็จก็ส่องกระจกหวีเผ้าหวีผม นั่งลับมีดโกนบ้าง บ้างก็นั่งสูบบุหรี่ แต่มีทหารบางเมืองเขาก็ไม่สูบบุหรี่ อย่างเมืองนี้ทหารชุดเขียว เล่นสูบกัญชาเลย ควันขโมงเลยทีเดียว ส่วนภาพนี้ก็เป็นพระพลาของเจ้าชายอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งท่านก็ได้ชมภาพไปแล้วในตอนต้น แต่ถ้าดูแค่นี้ก็ไม่มีอะไร แต่ในบริเวณใกล้เคียง ก็มีทหารอีกเมืองหนึ่งกำลังผลัดผ้าอยู่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ